สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เก็บไข่คือเก่าเนาะจ้า มึงดู พังก็คุลงมา จ้ะ มาลี้ไข่ใต้โต๊ะจ้ะ นี่ล่ะจ้า ตื่นเช้าขึ้นมาของเราก็สิอยู่ประมาณนี้ หลังจากล้างอ่างล้างหยังเรียบร้อยเนาะจ้า เปลี่ยนอ่างน้ำกินเรียบร้อย ก็จะอยู่ประมาณนี้จ้า ตอนเช้าของเราซุมื้อพู้นจ้า เจ้าของเพิ่นบ่ทันได้เซาอยากกกไข่เนาะจ้า อากาศมันหนาว เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า พักไว้ก่อน ไปเก็บไข่ซอยกันก่อน อัปเดตต่อจ้า ตอนนี้เราก็เก็บได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะจ้า จ้ะ เดี๋ยวจะมาเรียงใส่แผงกันเนาะจ้า บาดนี้ ทางพุ้นเพิ่นก็ยังเก็บอยู่ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งทางนี้บัดนี้ ในล้อรถก็บ่ทันได้เก็บเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ในล้อรถ ในล้อรถบ่ทันได้เก็บเลย เราจะเก็บรอบนอกก่อนเนาะจ้ะ เพิ่นจะค่อยเก็บ ค่อยเก็บไป เลี้ยงเป็ดไข่มันก็มีความชื่นใจเนาะจ้า ตอนเช้าก็ได้ ตื่นมาก็เก็บไข่คือเก่าจ้า จ้า เพิ่นไข่เสื่องไว้ ไข่เสื่องในเฟืองไว้ มุมนี้บ่ทันได้เก็บเนาะจ้า นี่จ้า ก็รู้สึกว่าเพิ่นก็ไข่เพิ่มขึ้นหลายอยู่เนาะจ้า มื้อนี้ก็ได้ ตอนนี้ออเดอร์ของเราก็มีถึงวันที่ 1 เนาะจ้า
วันที่ 1 ที่ 2 เลยครับ
วันที่ 1 วันที่ 2 ผู้ใดสนใจไข่เป็ดบึงกาฬ ราคาปลีก ราคาส่งก็โทรมาได้เนาะจ้า 0982617473 ค่ะ 0994985183 ค่ะ วิมลฟาร์มเป็ดไข่จ้า เดี๋ยวเราจะมาเรียงไข่ใส่แผงกันเนาะจ้า บาดนี้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า ต่อจ้า ก็เกือบเบิดแล้วเนาะจ้าเนาะ เก็บเกือบเบิดแล้วมื้อนี้ พุ้นจ้า เพิ่นก็ยังเก็บอยู่ แต่ก็ยังบ่ทันได้เบิดเนาะจ้า เดี๋ยวเราสิมาเรียงใส่แผงกันเนาะจ้า บาดนี้จะมาเบิ่งว่าได้จักแผงเนาะจ้า ต่อจ้า มื้อนี้ก็ได้ 21 แผงกว่าเนาะจ้ะ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาแผงจ้ะ มื้อนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะจ้า ยกไข่ก่อน